สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองหก สองหก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปดสองหก แปดสองหก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า